เป็นเขาเรียกว่า ของกินนะครับนะเป็นต้นตำรับที่เรียกว่าร้อยคืนวันเลยพี่น้อง ออกมาเล่มุนีเต้นนะครับหลังจากนั้นก็คือว่าพอเต้นเสร็จแล้วก็เป็นป้า <laughs> นะเอ้าเดี๋ยวพบกันเรื่อยที่นะครับนะสำหรับตอนนี้เราจะพักการประชาสัมพันธ์กันก่อนนะครับนะแต่ว่าทิ้งท้ายนะครับสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามวันสามคืนเริ่มต้นตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับกับงานตานี กะเบอะนิครั้งที่หนึ่งครับจัด
เพราะว่าเธอเกเร ฉันจึง เตะเธอใช่ไหมฮะ ถ้าแบบน้อยอกน้อยใจฟ้องแม่ นะ กระเบอมันมาตีลูกเอ๊ะอ่านะนะอารมณ์แบบน้อยอกน้อยใจนะแล้วกระเบอนี่อะไรกระเบอนี่ กระเบอเอ่ออ๋อแล้วก็กระเบอนี่ก็มีอันหนึ่งบางครั้งกระเบออยู่ข้างหน้า บางครั้งกระเบออยู่ข้างหลัง นะสังเกตไหม นึกเอาเองแล้วกันนะกระเบอข้างหน้าก็มีกระเบอข้างหลังก็มี มันร้อนแรงกระเบอมันร้อนนักแรงกระเบออ่านะ ถึงต้องหลบไปในร่มมันร้อนแรงกระเบอเห็นไหมเพราะว่ามันร้อนก็ต้องหลบเข้าไปในร่ม เห็นไหมครับนี่คือความความประหลาดของภาษาไง พ้องพ้องเสียงแล้วก็อยู่หน้าก็ได้อยู่หลังก็ได้แต่จริงๆถ้าภาษาภาษาไทยกลางเนี่ยเพราะว่าต้องอยู่หน้าทั้งหมด แต่ว่าพอกระเบอนี่มันจะอยู่หน้าก็ได้อยู่หลังก็ได้ใช่ไหมครับแล้วกระเบอนี่นี่อะไรแปลว่า หอมจังกระเบอนี่อ่า ใส่หนำหอมไรหอมจังกระเบอนี่เห็นไหม สวยจังกระเบอนี่อ่ากระเบอนี่นี่แท้จริงๆก็คือนี่ไง ตานี่กระเบอนี่อ่าใส่ ล้อจังใส่สวยจังคนตานี่กับเบอร์นี่อ่านี่ไงคน Pattani ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่นี่คือผมคิดว่าเรากำลังเอารากของเราขึ้นมานะเราไม่ต้องอายฮะถ้าเราจะเรียกเฉาก๊วยว่าวุ้นดำเราไม่ต้องอายบ้านเราวุ้นดำ อย่าไปอย่าไปบอกว่า ขอสื่อ เฉาก๊วยพระที่ติอ่าวุ้นดำก็วุ้นดำแต่ถ้าไปกรุงเทพวุ้นดำนี่เขาอาจจะไม่รู้จักอ่าก็ว่ากันไปนี่นี่คือสิ่งที่ผมต้องชื่นชม และก็ เราเปิดงานด้วยสามล้ออย่างนี้นี่ก็คือรากของเราที่ผมคิดมานะว่าเราต้องรักษาก็พยายามคุยกับพี่พิทักษ์อยู่ว่าเราจะทำอย่างไรที่เราต้องรักษาไว้ เพราะเป็นอาชีพ แล้วก็พวกเราหลายคนก็ ผมคิดว่ามีหลายคนนะมีมีที่ที่นราธิวาสนะฮะ ปัจจุบันเป็นทันตแพทย์คุณพ่อถีบสามล้อ นะครับ สามล้อคืออาชีพสามล้อคือความอำนวยความการอำนวยความสะดวกแต่สามล้อคนบ้านเราไม่รู้จักเรารู้จักแท็กซี่เรียกแท็กซี่สิหนึ่งบาทใช่ไหมครับแล้วมีความผูกพันเช่นเด็กรุ่นผมเมื่อเล็กๆเนี่ยก็ จะจะมาก้มตรงนี้จับไอ้คานข้างหลังเวลาแท็กซี่ผ่านหน้าบ้านเนี่ยจะมีคนนั่งหรือไม่มีคนนั่งก็ตามเด็กๆนี่จะชอบมาจับไอ้ข้างหลังแล้วแล้วเข็นรุ่นรุ่น แล้วก็ คนถีบสามล้อก็จะบอกว่า โอ้ยังไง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 อ่าอ่าเขาก็ก็จะไล่แต่นี่คือเด็กๆนะครับผมเองตอนอยู่ยุวชิตนะครับยวตรงนี้ก็ผูกสามล้อหลายๆคนโตมาก็ผูกสามล้อเช้าเย็นนะครับข้างหลังเมื่อเมื่อครู่พี่พิทักษ์ก็พูดก็แสดงพี่พิทักษ์นี่ก็อายุมากแล้วนะ ข้างหลังก็จะติดโปสเตอร์หนังนะของวิกศรีเมืองวิกคิงก็ดีแต่ว่าพี่พิทักษ์ผมไม่ไม่ทันนะวิกโก๊ก ได้ยินแต่ชื่อแต่พี่พิทักษ์ทันวิกโก๊กอ่านะครับนี่นี่คือเราจะมีความสุขเมื่อเราพูดถึงอดีตพูดถึงรากของเรา นะครับไม่ได้แปลว่าเราแก่แต่ว่านั่นก็คือการ อนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งต้นทานทางวัฒนธรรมของเรานี่คือหน้าที่ของเราที่เราจะสืบทอดและเล่าต่อ เรายอมรับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนี่เป็นธรรมชาติแต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือเราต้องรักษาสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายของเรา เราหลายคนเมื่อเห็นสามเห็นแท็กซี่เนี่ยเรายังนึกถึงไอ้รูปอัศวิน ปาหอกอยู่ข้างไอ้ที่เขาเรียกกันโคลนใช่ไหมข้างหน้า ข้างหลังต้องมีร่มกระดาษใช่ไหมครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ตอนนี้ที่มีอยู่ก็มีพ่อท่านนะพ่อท่านกับอาแบตอนเช้าๆเนี่ยที่ออกแล้วก็ยังมีอยู่บ้างบางส่วนที่หน้าแบงก์นครหลวงนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องช่วยคิดนะครับทุกๆภาคส่วนต้องช่วยกันคิดไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความสุขของพวกเราแล้วก็เชิญชวนพวกเราว่ามาช่วยกันแล้วก็เราคง ขอบคุณทางท่องเที่ยวขอบคุณทาง หอการค้านะครับที่รังสรรค์ให้มีงานเหล่านี้ขึ้นแล้วก็คงจะมีต่อต่อไปแล้วก็ขอบคุณทางชุมชนขอบคุณทุกภาคส่วนทางฝ่ายกำลังที่มาช่วยดูแลนะครับแล้วก็ทุกๆท่านณที่นี้ผมอาจจะขอบคุณไม่หมดที่เรามาช่วยกันก็ขอให้ช่วยช่วยกันนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ เราเป็นหน้าที่นะเป็นหน้าที่ที่เราต้องช่วยกันแล้วก็ผมคิดว่า ถ้าเราต้องใช้งบประมาณเนี่ยมันก็มากมายอะไรที่เราช่วยกันได้ผมอยากเรียกร้องไปยังทุกภาคส่วนนะไม่ว่าออกกนงออกกันไหนเนี่ยมาช่วยงานอย่างนี้อย่าคิดกำไรมาก เพราะนี่คือการรักษาบ้านรักษาเมืองนะ คุณเอากำไรเยอะๆเนี่ยบาปอะ แต่ว่าต้องต้องมีกำไรนิดหน่อยอันนี้ไม่ว่านะคนเราต้องอยู่มีกำไรนิดหน่อยแต่ว่านี่งานนี้เป็นงานที่มีคุณค่าและอีกหลายๆงานที่ทำเพื่อปัตตานี เราไม่ได้รับจ้าง เรามาช่วยเราหลอมรวมน้ำใจกัน ผมเลยอยากเรียกร้องณที่นี้ฮะทุกๆส่วนนะเจาะนะอ่านะฮะ ซี โอ ซี เอส อะไรต้องช่วยกันนะครับช่วยกันทุกภาคส่วนครับเพื่อปัตตานีของเราครับเพื่อปัตตานีของเรากับเบอร์นี้
เอาละครับและหลังจากนี้จะได้กราบเรียนเชิญสามท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านประธานนั่นคือท่านวีรนันท์เพ็งจันทร์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีรวมถึง
ท่านประธานหอการค้าค่ะท่านสิริชัยปิติเจริญนะคะ
แล้วก็ในส่วนของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีท่านจรูญแก้วมุกดาคุณครับ
ค่ะ
จะได้ให้เกียรติ
และทุกท่านค่ะนะคะได้ขึ้นมาเป็นส่วนร่วมนะคะในการที่จะ
เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับงานตานีกระเบือนี้
ใช่ค่ะ
ในครั้งที่หนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะเก็บภาพนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ในการเปิดงานวันแรกนะคะ ให้อย่างประทับใจนะคะแล้วก็ให้ทุกท่านได้ร่วมเก็บภาพกันในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะครับเพื่อที่จะเป็นสัญญาณบอกถึง งานของเราที่จะได้เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการในค่ำคืนนี้ครับเอาละครับสำหรับการจัดงานกิจกรรมถนนคนเดินเพลินเมืองเก่าปากาจินองานตานีกระเบิดนี้ครั้งที่หนึ่งประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ขอเสียงทุกท่านร่วมกันนับถอยหลังเข้าสู่พิธีเปิดณบัดนี้ครับ
ค่ะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่งครับ เอาละครับและนี่คือ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
งานตานีกระเบิดนี้หรือกิจกรรมถนนคนเดินเพลินเมืองเก่าปากาจินอ นะครับได้เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการซึ่งนำโดยท่านวีรนันท์เพ็งจันทร์
ค่ะแล้วก็
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะประธานหอการค้านะคะคุณสิริชัยปิติเจริญค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานีนำโดยท่านจรูญแก้วมุกดากุลนะครับ แล้วก็รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ ขอให้ทุกท่านได้เก็บภาพนะคะสำหรับการเปิดงานในค่ำคืนนี้นะคะรวมถึงนักข่าวด้วยนะคะที่มาร่วมทำข่าว
และหลังจากนี้นะครับยังคงเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ร่วมบันทึกภาพนะครับสวยๆเพื่อเก็บไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์ของการจัดงานในจังหวัดปัตตานีครับ นะต้อง
ค่ะ
นะครับสำหรับในส่วนของ การทำข้าวยำที่ใหญ่ที่สุดในโลกในค่ำคืนนี้นะครับ
ค่ะ ข้าวยำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะพี่บ่าววันนี้เราก็มีในส่วนของวัตถุดิบนะคะที่นำมาเป็นส่วนประกอบนะคะมากมายทีเดียวค่ะเริ่มจากข้าวสารก่อนค่ะพี่บ่าว
วัตถุดิบ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องขออนุญาตทุกท่านนะครับได้ มาพูดถึงในส่วนของวัตถุดิบซึ่งตอนนี้เราเราถือว่านี่คือนี่คือจานที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับที่เราจะปรุงข้าวยำกันแบบสดๆเลยโดยท่านประธานแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติในวันนี้นะที่มาร่วมงานกันเรามาดูส่วนผสมของข้าวยำนะครับที่แล้วก็อร่อยที่สุดในโลกครับวันนี้เรามีวัตถุดิบอย่างแรกสุดเลยก็คือข้าวสารหนึ่งกระสอบครับ
อืม อ๋อนะคะข้าวสารหนึ่งกระสอบนะคะ
แล้วก็ข้าวยำนี้เราจะมีข้าวยำห้าสีเป็นข้าวยำเบญจรงค์ครับ
ค่ะ
นั่นก็คือมีข้าวหนึ่งหม้อต่อขมิ้นหนึ่งกิโลกรัม
หนึ่งกิโล แล้วก็มีข้าวหนึ่งหม้อนะคะต่อดอกอัญชันหนึ่งกิโลค่ะ
แล้วก็ข้าวหนึ่งหม้อต่อดอกกระเจี๊ยบอีกหนึ่งกิโลกรัมครับ
และมีข้าวหนึ่งหม้อต่อใบเตยสองกำมือค่ะ
แล้วก็ข้าวสีขาวหนึ่งหม้อแล้วก็ข้าวอีกหนึ่งหม้อนั้นเป็นแครอทสองกิโลกรัมครับ
แครอท แล้วก็มีข้าวหนึ่งหม้อสำหรับใบยอหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
อันนี้ในส่วนของข้าวครับมาถึงในส่วนของส่วนผสมครับส่วนผสม ที่
น้ำบูดูค่ะ
ถือได้ว่า สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
น้ำบูดูเราใช้ทั้งหมดยี่สิบลิตรด้วยกันครับ
ค่ะต่อไปก็มีในส่วนของ
น้ำตาลทรายสิบกิโลกรัม
ค่ะ แล้วก็
น้ำตาลปี๊บสิบกิโลกรัมครับ
สิบกิโลกรัมตะไคร้ค่ะห้าสิบต้นนะคะ
แล้วก็มะขามเปียกสองกิโลกรัมครับ
ขิงหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
หัวหอมแดงสามกิโลกรัมครับ
กระเทียมสองกิโลกรัมค่ะ
ใบมะกรูดสองกิโลกรัมครับ
ปลาป่นสิบห้ากิโลกรัมค่ะ
มะพร้าวคั่วสิบห้ากิโลกรัมครับ
แล้วก็ในส่วนของผักนะคะผักก็จะมีกระหล่ำปีขาวนะคะห้ากิโลกรัมค่ะ
มีกะหล่ำสีม่วงห้ากิโลกรัมครับ
มีแตงกวาห้ากิโลกรัมค่ะ
ถั่วฝักยาวห้ากิโลกรัมครับ
แล้วก็มีในส่วนของถั่วงอกนะคะห้ากิโลกรัมค่ะ
มีดอกดาหลายี่สิบดอกครับ
แล้วก็มีแครอทนะคะห้ากิโลกรัมค่ะ
มีผักชีล้อมหนึ่งกิโลกรัม
มียอดยาร่วงค่ะ
หนึ่งกิโลกรัมนะครับ
แล้วก็มีในส่วนของใบบัวบกด้วยใช่ค่ะ
ครับ นะที่จะร่วมปรุงข้าวยำที่อร่อยและใหญ่ที่สุดในโลก
รวมถึงหน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะที่ร่วมจัดงานนี้ด้วยนะคะได้ให้เกียรตินะคะใส่ถุงมือก่อนค่ะพี่ดาวว่ามีตรงไหน
อันนี้ต้องต้องเอ่อเตรียมวงกลมกัน
ใช่ค่ะกระจายนิดนึงค่ะกระจายนิดนึงนะคะ
เลยนะ น้ำบูดูนี่เราได้ตักใส่ถ้วยไว้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีทั้งมะพร้าวคั่วน้ำตาลปลาคั่วปลาป่นตอนนี้นำโดยท่านประธานนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้เริ่มที่จะปรุงข้าวยำที่อร่อยที่สุดในโลก
แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกในขนาดภาชนะที่ใหญ่สี่เมตร
โอ้โหดูแล้ว ท่านลือชัยนะฮะน่าจะถนัดในเรื่องของการทำครัวนะครับ
ท่านนายกเทศ
ไม่น้อยหน้านะเออ
ใช่ค่ะท่านพิทักษ์ก็
ท่านพิทักษ์นะฮะ
โรยใหญ่เลยค่ะโรยใหญ่เลยนะคะ
ท่านพิทักษ์ชอบใบมะม่วงหิมพานต์หรือยอดยาร่วงฮะ
ยอดยาร่วงของเรานะคะ
เออนะฮะ
ท่านประธานหอการค้าค่ะเน้นไปทางแครอทนะคะเน้นไปทางแครอทนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นฝั่งนี้นะครับจะมีกระหล่ำสีขาว
กระหล่ำขาวค่ะซอยนะคะละเอียดสวยงามมากนะคะ
แล้วก็จะมีหมี่ผัดหมี่กะทิ นะฮะ แล้วก็เราจะมีหมี่ผัดกะทิด้วยนะครับ
มีผัดกะทิค่ะต้องทานคู่กับข้าวยำนะคะพี่บ่าวดำ
ใช่ครับแล้วก็ข้าวยำของเรานั้นเป็นข้าวยำเบญจรงค์
ห้าสีค่ะมีสีม่วง
สี นะฮะ มีสีเหลือง
แล้วก็สีส้มนะคะ
แล้วก็สีขาวนะครับแล้วก็รวมไปถึงดอกอัญชัน
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็สีเขียวของใบเตยด้วยนะคะ
นี่นะฮะถือว่าเป็นข้าวยำเบญจรงค์เป็นข้าวยำที่ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
เพราะว่าไม่มีไขมันแล้วก็มีผักนะที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ ทานได้ทุกมื้อ
แน่นอนนะฮะ
นะคะไม่อ้วนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอาละครับตอนนี้เชฟกระทะเหล็กของเรานะฮะจุดไหนที่พร้อมจะให้เราได้ลิ้มชิมรสกันเดี๋ยวต้องยกมือฉายไฟเลย
ค่ะ
นะฮะ
ก็คือข้าวยำเนี่ยเดี๋ยวปรุงเสร็จแล้วเรียบร้อยก็สามารถตักรับประทานได้นะคะ
ร้อยไม้นี้
ร้อยค่ะ
ร้อยเพราะอะไรร้อยเพราะว่าท่านผู้ว่าทำกระเบิดเออนะครับ
กระเบิดนี้ใช่ไหมคะต้องใช้คำนี้ให้ได้สองคำนะคะ
ตอนนี้ท่านผู้ว่าเทน้ำบูไปแล้วหนึ่งถ้วย
ใส่น้ำปูแล้วค่ะหนึ่งถ้วยนะคะ
เออนะฮะแล้วก็ท่านพิทักษ์ฝั่งนู้นนะฮะ
นะคะ น้ำบูดูเหมือนกันค่ะน้ำบูดูเหมือนกันค่ะผสมอยู่นะคะ
แล้วก็ต้องพับแขนซึก นะฮะเออ
ถ้าไปผักแคนเซอร์ก็รู้ละละพี่อ่ารู้ละละพี่นะ
เออนะครับตอนนี้นะฮะสำหรับในส่วนของการจัดงานตานีกระเบอะนิเรากำลังทำข้าวยำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ ในขนาดภาชนะ สี่จุดแปดสิบ เมตรนะคะ
นี่นะฮะ สี่จุดแปด นะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข้าวยำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
แล้วก็อร่อยที่สุดในโลกวัตถุดิบที่เราคัดสรร
ใช่ค่ะ เกรดเออย่างดีผักทุกอย่างอย่างดีล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับเอาละครับแล้วก็ค่ำคืนนี้ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ชมหรือพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีจะได้ลิ้มชิมรสสำหรับข้าวยำที่อร่อยที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
นะครับไม่มีที่ไหนนะที่นี่ที่เดียว Unseen in ปัตตานี
unseen ปัตตานีแล้วก็ unseen ที่งานกะเบอะนิด้วยนะคะตานีกะเบอะนินะคะ
ถูกต้องนะฮะ เอาละครับตอนนี้ดูท่าแล้วนะฮะว่าไปถึงไหนแล้วครับ
ถึงไหนแล้วคะ
โอ้โหน่าอร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราชิมได้นะฮะ
โอเคค่ะ ตอนนี้มีเสียงส่งสัญญาณมาแล้วนะคะว่าให้ทุกท่านเนี่ยมารับได้นะคะสำหรับข้าวยำนะคะก็สามารถมารับข้าวยำได้ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ทำข้าวยำให ให้เราได้ทานกันในค่ำคืนนี้นะคะ ก็สามารถเอาจานเนี่ยรับไปได้เลยทุกท่านนะคะ
ครับเราประดับประดาตกแต่งไปด้วยในส่วนของใบของลีลาวดีนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเป็นตอนนี้กลายเป็นพืชมงคลไปแล้ว
อ๋อค่ะ
นะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ลีลาวดีนั้นจะชื่อว่าอโศกขอไปนะก็คือชื่อว่าลั่นทม
ลั่นทม
นะพอชื่อว่าลั่นทมปั๊บเนี่ยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานนามใหม่ว่าเป็นลีลาวดีกลายเป็นพืชมงคลและเป็นพืชเศรษฐกิจที่แพงมากๆ
ใช่แล้วก็ ปลูกในบ้านแบบแบบ สบายใจ
แล้วก็เป็นพืชที่เป็นสิริมงคลเลย
ใช่ค่ะนะคะ
ครับเอาละแล้วก็ตอนนี้ข้าวยำในแต่ละ ท่านผู้ว่านะได้ชิมแล้วได้ชิมแล้ว
เอาผู้ว่าแจกแล้วค่ะ
นะ ของท่านลือชัยเป็นยังไงฮะท่านลือชัยท่านร่วมท่านร่วมทองคำเป็นไงครับ โอ้โห นะฮะ
ดูดูท่านนายกพิทักษ์ค่ะจับไม่ทันเลยนะใช้จานไม่ทันเลยนะคะ
นี่มีงูที่จะให้ฟันพราวนะให้ข้าวข้าวยำเนี่ยให้ฟันพราว โอ้โหเอาละครับ
แล้วค่ะ
ดูท่าแล้วน่าจะอร่อยนะฮะ
ค่ะ
เอาอีกไหมอีกไหม อาจารย์มาอาจารย์มาเร็วนะ
เราเคยได้ทานข้าวยำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะพี่
ใช่แล้วก็แบบว่าวัตถุดิบเนี่ยโอ้โหน่าทานมากๆนะฮะหลากสีสันเลยนะฮะเป็นข้าวยำเบญจรงค์
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าข้าวเนี่ยก็มาจากสมุนไพรด้วย
ถูกต้องอีกหลากหลาย
ใช่ค่ะ
นะที่เรามานำมาขอบคุณครับท่าน
ชิมชิม
ขอบคุณพิเศษเลยนะฮะ พี่น้องปัตตานีจ๋า เร่เข้ามาเร่เข้ามาตอนนี้ข้าวยำตานีกระเบิดนี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกรอพร้อมเสิร์ฟครับ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ทานก็ถือว่า มาไม่ถึงงานนี้
ถูกต้อง ท่านจะต้องได้มาลิ้มชิมรส
ใช่ค่ะ
นะเพื่อความอร่อยเพื่อผมแล้วก็มี unseen in ปัตตานีด้วยนะ
กระเบิดร้อยกระเบิดร้อยข้าวยำของเรากระเบิดร้อย